เอาละครับอีกหนึ่งสัปดาห์ครับกับสกู๊ปพรหมนิมิตนะฮะกับพี่โต้งนั่นเองสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
พี่โต้งครับขออนุญาตมาถ่ายทำรายการหน่อยนะครับ
ครับ
แน่นอนนะฮะวันนี้ทางพรหมนิมิตนะครับเราก็มีล้อหลายรูปแบบนะฮะในการซ่อม
ครับ
อะไรที่ประกันบอกว่าดุ้งคด ทำไม่ได้ที่นี่
ทำได้ซ่อมได้อยู่แล้ว
ซ่อมได้ ทุกๆอย่างทุกๆแบบนะฮะซ่อมกลับมาให้เป็นเหมือนเดิม
ครับ
100% เขาเรียกว่า
ครับ
restore ล้อกลับมาใหม่
ฮะ
เอาละคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ด้านหน้านะฮะแต่ว่ามานี่เดี๋ยวคุณผู้ชม
ครับ
ผมจะพามาดูนะฮะว่าที่นี่ทำงานละเอียดมากๆนะฮะ
ฮะ
ละเอียดอย่างไร มาดูด้วยกัน
ครับ
นี่จะพาผมไปไหนฮะไปดูวิธีการแยกล้อครับ
พาไป ไม่วันนี้มีคลิปแบบชูวิทย์หรือเปล่าเนี่ย
คลิปอะไรอ่ะ
อ้าวเห็นชูวิทย์บ่อนของผมเป็น
อันนี้ไม่ได้
ซ่องสุมโจรอ๋อ เอาละ
อันนี้คือก่อนจะเข้าเครื่องเหรอฮะหรืออะไรฮะ
อันนี้เราลอกสีก่อนจะไปเข้าเครื่องไอ้เครื่องขัดเงา
อ๋อ
เราลอกแลกเกอร์ออกอันนี้งานเด็กๆน้ำยาลอกอันนี้
ลอกแลกเกอร์โดยการใช้ น้ำยาลอก
ไม่มีความร้อน
อ๋อใช่ไหมนี่มีคนอยากออกทีวีคุณผู้ชมแพนไปอาจจะถ่ายไม่ติดนะฮะ
ครับผม ฮะ
ถ่ายติดว่าไม่รู้
สงสารคนดู
อันนี้คุณหมวย นะฮะแต่อย่าผวนนะฮะ
ฮะ
ผวนแล้วงานเข้าเลยนะฮะ
งานเข้าสิฮะ
อันนี้คุณหมวยนี่ก็เป็นมือฉมังของที่นี่นะฮะในการพาพม่าไปหา
ใช่ฮะ
immigration
<laughs>
ไปออกบัตรนะครับอันนี้เป็นแกนนำพาพม่าไปออกบัตรนะครับ
นั่นสิฮะ แต่หน้าตาเหมือนพม่ากว่าอีกฮะ
คุณหมวย นี่อันนี้คุณต้นนะครับ
ฮะ
อันนี้เราจะทำอะไรพี่โต้งฮะ
อันนี้เวลาไอ้ล้อพวก3ชิ้นไงฮะ
ครับ
เวลาจะทำเนี่ยเราต้องทำให้สะอาดเลยต้องขัดให้เห็นเนื้อเหล็กเลย
อ๋อ อันนี้เราใช้แปรงอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอคุณผู้ชมดู
อันนี้เป็น เครื่องขัดลมเป็นลวด
เครื่องขัดลมอ๋อใช้ลวดปัดเพื่ออะไรครับพี่โต้ง
ทองเหลือง ใช่ ทำให้ผิวพื้นผิวสะอาดเพื่อที่เวลาเรา ซีลซิลิโคนเนี่ย
ฮะฮะ
จะได้ไม่มีสิ่งสกปรกค้างฮะมันจะสนิท
อ๋อ อย่างนี้คุณผู้ชมครับไม่ว่า
โอกาสลมรั่วยากมาก
ล้อคุณจะเป็นรูปแบบใดถ้าคุณซ่อมเนี่ยที่นี่ทำงานละเอียดขนาดว่าแยกทุกๆอย่างนะฮะ
ฮะ แยกเป็นชิ้นๆเลยฮะ
ขัดไหนลองดูหน่อยฮะว่าขัดอย่างไรนะฮะขออนุญาตดูนิดนึง
นี่ฮะ
ลมแรงเลย อันนี้ขัดเพื่ออะไรพี่โต้ง
นี่ฮะปัดเพื่อทำความสะอาด
ให้มัน อ๋อเหรอ
ปกติ
ปัดมามันขาวเลยนะ
ใช่ฮะเราต้องขัดให้สะอาดเลยฮะ งานเนี่ยถ้าพื้นผิวไม่สะอาดเนี่ยทำงานไม่ได้ดีหรอกครับ
อ๋อคือพื้นผิวต้องเรียบทั้งหมดก่อน
ฮะ
แล้วค่อยไปทำสีพื้นหรือไปพ่นหรือว่าไปยิงทรายหรืออะไรก็ตาม
ใช่ครับ ใช่ฮะถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยเวลา ถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ยลูกค้าไม่มีทางรู้ แต่ว่าผลเนี่ยมันจะมาออกทีหลัง
อ๋ออันนี้มันอยู่ด้านหลังล้อด้วยซ้ำ
ฮะแล้วมันอยู่ด้านในซึ่งไม่มีใครรู้
อ๋อนี่ละเอียดขนาดว่าอยู่ในขอบล้อที่เราจะประกบไปเนี่ยลูกค้าไม่เห็นแต่เราต้องทำให้เรียบ
ฮะ ไม่มีทางเห็นฮะ ใช่ฮะผมก็ต้องทำให้เนียนหมดฮะ เนี่ยความละเอียดที่เรา ลูกค้าก็ไม่รู้อะเพราะเราก็ไม่ได้ให้ดูอะปกติ
อ๋อ
ครับ
คุณผู้ชมที่เราจ่ายนะครับสนนราคาแล้วอันนี้เดี๋ยวจะไปทำอะไรต่อครับ
อันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมาประกอบคือล้อพวก3ชิ้นเนี่ยบางร้านเนี่ยเขาจะไม่ถอดเนี่ยฮะ
ครับ
ทำมันทั้งดื้อๆทั้งอย่างนั้นเลยซึ่งมันไม่ถูกหลัก ผมจะแยกชิ้นหมด
โอ้นี่คุณผู้ชมดูการล้างเขาล้างสะอาดสะอาดสะอ้านเลย
ทำเป็นส่วนๆนะฮะ เนี่ยฮะ แยกเป็นชิ้นๆแล้วเราก็ไปทำเป็นส่วนไปอย่างนี้มันจะได้งานที่ดี
อ๋อ อันนี้นางเอกแม่เบี้ยภาค2ครับเนี่ย
เป็นตอนแปลงร่างแล้วฮะ
ตอนแปลงร่างเป็นงู
เป็นงู
คุณผู้ชมครับสนใจรับบริการนี่โทรเบอร์อะไรครับ
ครับ081ครับ6565333ครับ02ครับ2226433ครับจันทร์ถึงเสาร์ครับ8 โมงถึง6 โมงเย็น
โอ้โหพี่โต้งครับเรียกว่าคือสะอาดได้ครบถ้วนนะบุคลากรคุณภาพเยอะแบบนี้นะครับสนใจรับบริการนี่8
ครับ ครับ ฮะ
โมงเช้าจนถึง
6 โมงเย็นครับ
เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับแต่อย่ามา6 โมงเย็นแล้วค่อยให้ทำนะ
เพราะว่าต้องรออีกวันแน่ๆลูกค้าต่างจังหวัดส่งล้อมาได้ตามขนส่งนะฮะแล้วก็ทางพรหมนิมิตมีบริการส่งไปส่งมาด้วย
ครับผม ครับ ใช่ครับ ก็ถ้าสงสัยอะไรยังไงก็ส่งรูปมาในเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ได้เดี๋ยวนี้
WhatsApp
WhatsApp Line ได้หมดฮะ
ถ้าเป็นรูปเป็นเด็กมัธยมมหาลัยแล้วก็รูป XX ก็ส่งได้
ขอบคุณครับช่วยส่งเลยครับ
เอานะวันนี้ขอบคุณพี่โต้งด้วยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปชมช่วงต่อไปของรายการ Race Show ครับ